อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตฝากกลุ่มเฟซหน่อยนะฮะ กลุ่ม Facebook Once Human TH PC Mobile กลุ่มแอดแมวนะ ขออนุญาตฝากกลุ่มหน่อยครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ Eternal Land เนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะฮะ ก็แนะนำให้ลองเข้า Eternal Land มากดตัว B คลิกขวา แล้วมาที่ฟังก์ชัน Facility วางตู้กระจก ใส่ถุงมือ เข้าไปเพื่อซ่อมของเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ ก็ใส่ถุงมือไปเพราะข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือการ craft ถุงมือนะฮะ ข้อดีของการ craft ถุงมือคือเราจะได้ถุงมือซ่อมของ นะครับแล้วก็เอามาซ่อมของที่เราพังได้ซ่อมใน Eternal Land จะได้ไม่ต้องเสียทรัพยากรนะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของการ craft ถุงมือใน Eternal Land เลยก็คือ เราจะได้แต้ม Asterism นะครับ เป็นการปั๊มแต้ม Asterism ที่ง่าย ยิงปืนนัดเดียวในนก 2 ตัวเนาะก็คือเรากด craft ถุงมือซ่อมของใน Eternal Land เอามาซ่อมของ พร้อมทั้งได้แต้ม Asterism ด้วย นะฮะ สำหรับใครที่จะทำก็ทำได้ฮะกด max ไปเลย แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่ผมทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีถุงมือ มาเอากับแอดแมวเดี๋ยวแอดแมวแจกให้ฟรีๆครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่ผมไม่มีแต้ม AstalSand ทำยังไง ก็สามารถหาของจาก world ปกติไปหาตัดไม้หรือไปหาฟาร์มของที่เราไม่ได้ใช้เนาะเอามาขายได้ครับ กด EC กดรูปเกาะ กดไปที่ Shop Order เสร็จแล้วกดขายของ เราสามารถขายของที่เราไม่ได้ใช้ใน world จริง ๆ ของเราได้ ของอะไรที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ใน world จริงอะ่ะ เป็นขยะของเรา เราสามารถเอามาขายเป็นแต้ม AstalSand ได้นะครับ พอได้แต้ม AstalSand มาปุ๊บเราก็ craft ถุงมือซ่อมของได้เลยครับ เราก็ craft ไปเลยฮะ craft แบบนี้ พอมัน craft เสร็จปุ๊บเราก็ทุบโต๊ะทิ้งฮะ เราก็จะได้ถุงมือมาฟรีๆเลยนะครับ ตอนนี้แต้ม AstalSand ผมหมดแล้วทำไงฮะ กด ESC ไปที่ Shop Order ครับ เสร็จแล้วก็ขายครับ ขายของที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้เนาะ อะไรบ้างที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้อะก็ขายไปเลย ก็แต่ละคนมีขยะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็บอกอาจจะบอกว่า เอ้ยเนี่ย น้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลน้อย ผมไม่เอาผมขายทิ้ง ก็ได้เนี่ยสัตว์เลี้ยงเวลน้อยผมไม่เอาผมขายทิ้งก็ได้ แล้วแต่แต่ละคนมีขยะที่ไม่เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ขายเราก็ได้แต้ม AstalSand มา แล้วก็ เอาแต้ม AstalSand มา
With that done,
craft ของเหมือน
we can build whatever we like.
เดิมแบบนี้นะฮะ
Maybe you could start with the roof.
ก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้มีแค่นี้แหละฮะ